ฮัลโหล
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
โอเค วันนี้นะคะก็ ระยองหนาวมาก จะสังเกตว่าน้องมิ้มใส่เสื้อแขนยาว
หนาวหรือร้อนเอาดีๆลม
หนาวและร้อนในเวลาเดียวกัน
มันเย็นแต่ว่าแดดมันจะร้อนมาก
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องไม้โคลนสุดฮิต มีกี่โคลนคะพี่จิน
โอ้เยอะมากนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโคลนอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไม้โคลนสุดฮิตที่ขายดี แล้วก็ทุกบ้านจะต้องมีโคลนอะไรบ้าง
แล้วก็จัดเรียงที่คิดว่ามันจะเป็นไม้โคนที่ฮิต แล้วก็ยังมีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันเนาะ
เรามาเริ่มอันแรกกันเลยดีกว่า อันไหนดีคะพี่จิน
อันนี้ครับจ่าแซม จ่าแซมนะเป็นคนของกระท่อมนะครับผมก็ตั้งชื่อตาม วีรบุรุษโอเค
ที่เกิดเหตุการณ์ 13 หมูป่าเนาะ
ต่อมานะก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Pink Diamond
นี
Pink Diamond นะจากต้นตำรับก็จะสีเข้มๆใช่ไหม
่ จ้ะ
ส่วนสีนมๆก็ส่วนมากมาจากกราฟ แล้วก็ต่อไป
จ้ะ
T3115 การที่เขาเล่นกันนะเขาก็จะเล่นแบบตัวที่ภูน้อย มีฟุคุเรียวเพราะว่ามันเป็นไม้ด่างสมมาตรง่ายที่สุดที่จะแบบว่ามีฟุคุเรียวรอบต้น นะครับ ต่อมาเป็นซีเปียบี
นี่
ซีเปีย บีนี่จริงๆก็ฮิตนะฮะแล้วก็จะมีซีเปียเออีกอันหนึ่งที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
จ้ะ
ก็จะมีราคาสูงก็จะ
ก็จะ rare item นิดนึง
rare item แล้วก็จะมีความฮิตที่น้อยกว่าต้องควรเล่นลึกๆถึงจะ
โอเค จ้ะ
หามาสะสมกันต่อมานะครับน่าจะมีกันทุกบ้านเนาะ Daydream Daydream นะครับก็จะเป็นแบบว่าไม้ ไม่มีหนามที่ราคาย่อมเยาที่สุดในตลาดแล้วก็ไม่ได้เป็นไม้เขียวปกติเป็นไม้เขียวที่ออกมาเป็นสีม่วงด้วยซ้ำ
จ้ะ
นะครับ
โคลนต่อมานะคะ Black Widow ค่ะ หรือว่าแม่ไม้ดำนะคะ เป็นโคลนของกระท่อมลุงจรค่ะ ต่อมาก็คือโคลน Purple Nebula นะคะ เป็นโคลนที่มีสีเหลือบเป็นสีม่วงๆนะคะ แล้วก็ลักษณะบั้งของเขาเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษค่ะ นี่เลย K3 ค่ะ เป็นโคลนสุดฮิตที่ยังมีการซื้อขายกันอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันนะคะ ต่อไปคือกัญญาค่ะ โคลนนี้เนี่ยให้หน่อที่มีสีสวยครบยากมากๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ หวานมาก และนี่ก็คือโคลนยอดฮิตอีกโคลนนะคะ Cat Eye ค่ะ เป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ต่อมาค่ะ สีชมพูจัดจ้านแบบนี้ดวงมณีนั่นเองค่ะ รูทเบียร์ค่ะ ขาดไม่ได้เลย ทุกบ้านต้องมีนะคะ เป็นโคลนที่บ้าหน่อมากๆเลยค่ะ มาถึงโคลนของสวนเรากันบ้างนะคะ โทเมโต้ค่ะ และโคลนสุดท้ายที่จะแนะนำในคลิปนี้นะคะ ชื่อโคลนเมลอนค่ะ
แล้วทำไมโคลนสองอันนี้ถึงตั้งชื่อว่าเป็นโทเมโต้กับเมลอนนะคะ
Tomato นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาตอนที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นสีแดงมะเขือเทศเลยเนี่ยซึ่งเดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวแหละมันจะเป็นสีแดงมะเขือเทศ
ลักษณะของเขาเนี่ยแตกต่างจากอันอื่นยังไงทำไมพี่จินถึงเอามาตั้งเป็นโคลนบ้านเราคะ
คือจริงๆแล้วดูที่ลายเขานะครับลายมันจะเป็นริ้วนะมันก็จะลายเป็นริ้วๆเป็นเขียวเข้าบ้างเนี่ยแหละแล้วก็ท้องมีสี
ต่อไปเมลอนล่ะคะทำไมถึงตั้งชื่อต้นนี้ว่าเมลอนคะ
เมลอนเนี่ยจริงๆแล้วลองดูที่สีเขียวเขานะครับสีเขียวเขาเนี่ยเหมือนผลเมลอนมันเป็นสีเฉดเดียวกับเมลอนซึ่งจริงๆแล้วตอนหน้าหนาวเนี่ยแดดจัดๆซึ่งอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเราก็จะเห็นเขานะผิวเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนสีชมพูเมลอนสุกเลย
โอ้โอเคสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ใช่ครับทาง inbox จะ pre-order หรืออะไรก็ว่าไปโอเคครับและนี่ก็คือโคลนดังนะครับที่มีจำหน่ายใน KissMeCactus ของเรานะครับผม
นี่พาไปแอบดูนิดนึงนะคะ นี่ก็คือไม้เมล็ดบ้านเรานะคะ ที่ได้ผลผลิตมาจากเกสรของแม่ไม้โคลนทั้งหมดอะเนาะ
ใช่ครับส่วนอันเนี้ยจะเป็นลูกของ Pink Diamond
แน่นอนให้ลูกสีชมพูอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอเค ฝากอะไรนิดหน่อยค่ะสำหรับผู้ที่เป็น follower ผู้ที่ subscribe ของเรา
ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากตามหาไม้โคลนใดๆลองติดต่อทักมาได้นะครับราคากันเอง
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กด Follower กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ โอเค กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอัพคลิป ทุกคนก็จะได้ไม่พลาดนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณครับที่เข้ามาดู
ย